สวัสดีครับผมเฮียเอ็มสายแดกบ่เป็นสายเลี่ยครับผม
สวัสดีครับผมแต้มอินดี้สายแดกว่าแมนสายเรือพ่อแม่พี่น้องอ่ามื้อนี้บ่มีหยังหลาย
ก็มาพบพ้อกันนี่แหละครับผม
กะ
EP ที่สามครับผม
อ่า
กะเมนูมื้อนี้ก็มี เอาเมนูแรกมาเลยเนาะ
อ่าเมนูแรกเลย
เมนูแรก เมนูนี้
ยัง ยังนี่
ยำปลาแซลมอนครับผม
โอ้ เนาะเป็นแต่แซ่บคักเด้อน่ะเออ
แต้มอินดี้เพิ่นยำครับ
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
ต่อไปเป็นยังครับเสียแต้ม
อ่า แกงเนี่ยครับแกงเนี่ยแกงเนี่ยบ้านบ้านเฮานี่แหละแซ่บๆนี่เนื้อติดมันเนาะโอ
โอ้
้
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับผมย่างเสือร้องไห้ครับผมนี่เบิ้ง
อืม โอ้ฮ้อนบ่นี่ฮ้อนบ่นี่โอ้ยฮ้อนบ่โอ้ฮ้อนฮ้อนเตะโอ้ย
โอ้ยหอนแล้วเนาะหัวได้ย่างแล้วมึงครับ กินว่าไงติดมันพร้อมครับแล้วก็มีแจ่ว
เอาเลย อ่า
ผักก็มีอย่างเนี้ยผักอ่ะ
อ่าโอ้มีบักทั่วมีผักติ้วส้มมี โอ้ยยังแน่เนี่ยใบชักพู
ใบชะพลูแล้วนี่ยังที่เด็ดครับอีหยังนี่
อันนี้เลย โอ้ยบ้านเขาก็รู้จักเด้เนี่ยเนี่ย
อีหยังนี่
ผักแค่ไซเนาะ
กิน บ่
เอ้ยขมอำลำดีด้วยนี่แม่โอ้ยเก็บมาเก็บมามื้อเช้านี่เลยตอนขี่
แม่นบ่ ของแท้บ่ ผมผมตายบ่เอาเรื่องบ่นี่
โอ้ยขมตายบ่เลี้ยงเลย บ่อะไร
บอกนาทีนะว่า
สายแดกก็แมนสายเลีย
ครับผมบ่ว่าอะไรครับบ่ว่าอะไรครับกล้วยถลอกครับผม
ปฏิบัติการเลยครับ <laughs> โอ้
ครับ กล้วยกล้วย
มุกนะโคตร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  แกงครับแกงแกง ฟังได้เสียงกระทะเลย แซ่บ โอ้ยไม่แซ่บครับวะ ไม่ได้เลี้ยวเลยพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนนะครับสายแดกแม่นสายเลี้ยเยอะๆๆ
ต้องเอาไปต้มกันเลยวะ
ฮะ ใส่เข้าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง เป๊ะ อย่าลืมผงนัวผงนัว ใส่ผงนัวมัน ใส่เข้าไปใส่หลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง บ่หลายดอกกล้วยทะเลาะ สายแดกว่าแม่นสายเลี้ยเลย
เดี๋ยว
อันนี้ก็โอ้ย มันจะแซ่บว่าเป็นเป็นน้ำ แซ่บแซ่บแซ่บสายแดกว่าแม่นสายเลี้ยตามภาษาบ้านๆ เว้ย สายเรือ
โอ้ได้การเลยเขียนอยู่ กูเนี่ยตักทานกับกูมีบ่
นะ
ทานไหม เอ้ยตักขี้เถ้าโห้ยไหม มีกระดาษบ่ กระดาษเนี่ย
พยายาม
ครับตา
ดูในเรื่องอะไร
นี่นะครับ ย่างเนี่ยย่างเสือร้องไห้โอ้โห
เหมือนกู
วันเอาไม้ไม้บัดนี่โอ้ย ไปเถอะ
เป่าไหมเป่าไหมเอาปากเป่าไหม
มันมันหลายไปไปหน่อย แก้ว
มึงเฮ็ดไฟไว้บ้านกูเด้อ ได้ยินว่าเสียเอ็ม
เออ
มึงเฮ็ดไฟไว้บ้านกูเด้อ
เนี่ยติดมันเดี๋ยวร้องไห้ให้น้องเหลืองๆเลย อาจจะไหมแน่น้อยนึง <laughs> บ่เป็นหยังครับ แต่ผู้เก่า
ไอแดกกูแมนสายเลีย
สายแดกก็เป็นสายเลียครับ สุดยอด
โอ้ยี่สิบแปดวัน ช่วงยี่สิบแปดวันที่ผ่านมา ช่องคุณก็ได้ ช่องของคุณก็ได้รับยอดดูหนึ่งพันหกสิบครั้งในช่วงยี่สิบแปดวันที่ผ่านมา
โอ้ยแม่พี่น้องเลย นี่ละของแท้ เสือร้องไห้
กูต้องเล่นท่าก่อนมาเมื่อไหร่การปรุงกูต้องเล่นท่าแล้ว
ดูเนี่ยพี่น้องพี่น้องเบิ้ง
อันนี้นะ
เนี่ยติดมันอู้สุดยอด
จับเบียง เออ เออถูกต้อง
เอาวันนี้
ใส่เข้าไป
นี่ละตอนใหญ่ๆแหละมันยังแซ่บ
ยกมาเพื่อ มันทำไรเงี้ยเลยสิ
โอ้ยมันแดดยำหยับเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้มัน
มาเด้อ นี่ละ แซ่บ
ครับครับเขาผมผมหิวเขา
ครับผม
อืม
เมนูช่วงบายบายครับนี่
เออ อืมบายบายโอ้สวัสดีแล้วเนาะ
<laughs> มา เอาไปดื่มก่อนเจ้า เอายัง
นี่คำเขาผมอ่ะเอาเลยผมใส่เลยว่าตอโปแหนบหมดเลยว่าตอพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เบิ้งหนวดเนี่ยโปแหนบหมดเลยโอ้โห
น้ำลายแตกน้ำลายแตกเลยครับ
อืม
ว้าปากแดงพ่อม
อืมอืม
<laughs> ปากแดงเหรอถือไปต่อยมานี่
อืม
ผมตาดำ
อืม เมื่อคืนงานตำสดไหมเหรอ
ว้าว นึกว่าจะไปบ้าน คุณตาเขียวไม่ได้เด้
บอก
มาครับพี่น้อง
งานตำไหม
เสียห้องไห้ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันดึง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 นะครับนี่ น้ำจิ้มเกี๊ยวบักขามครับคุยออกไปครับ
อืมต่ำเตะเลยเนาะ เฮ้ย มือขึ้นหนวดคืออะไรปะนี่วะ ฮะ
เมื่อคืนครับตื่นมา
โอ้ย
ตอนเช้าหนวดขึ้นเลย
สุดยอดเลยเนาะ
เดี๋ยวครับ ก็ไปก็ไป ยำปลาแซลมอน
เอาไงปุ่มเลยพ่อแม่น้อง
เพชรตายเปล่าเรื่องครับเนี่ย
ปุ่มให้ อืม ไปตายว่าเดียว อืม
ยังไง
อืม ที่มึงเอาของจับเลย
น่ะ
อืม
งานดูนะแกงเนี่ยซีมือ แจ่มอินดี้เนี่ย
อืม
เป็นไงเนาะอือหือติดมันครับ
อืม
เบิ้งครับ อือหือ
อืม
ฮ้อน
ว่าแล้วเนาะ
หยอกครับหยอกแซ่บ
ปรุงมาใหม่เลย
ตัว
เดี๋ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง แซ่บครับ ครับ อืม มึงนะลองเลยนะนะเป็นไง
เอาเลย
เพราะว่าเสียห้องไห้คนอยู่ห้องไห้บ่น่ะ
อืม
อืม โปแนบไปเลยครับ
อืม
อืม
คุยอะไรใช่
คุยละคุยแก้วเลยเนาะ
อืม
เอาไงเนาะ
ไหนมักคอยมักเลยเนี่ย
โอ้ มันรักเป็นเสียบด้วยตินะว่า
ได้สุดยอดแล้วคอย
แต่นอนหนึ่งเมียสามเมียสี่เลยที่ว่า
โอ้ยมีผู้เดียว
แม่นบ่ ก็เราครอบครัวติ
คนไหนอ่ะ ของกว่าครับของกว่าผู้อื่น
อืม
หยอกครับหยอก
อืมหยอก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 ก็ไม่ใช่น้อง ก็จะมนเลยฮะก็แซ่บก็หนีกันพวกเจ้ากับไปร้อยห้องเมียเลยล่ะ
เดี๋ยวลอง เบิ่งเนื้อ
หยอกเด้อหยอกเด้อเพื่อไม่ไม่น้องไม่ยังไรหรอก เป็นไง
อืม
อืมเนาะ
ยอด
ลองนำมาเลยมึงนะลองนำมา
ครับ
อืม ข้าตะไคร้กับไส้ไปเลยมันก็เป็นสมุนไพรล่ะ
นะครับ
อืม
โอ้ยอด อืมครับ
อืม ปรุงเลย
จำไป อืม อืม
อืม
สุดมากนะ
จากคนนี้กับพวกนี้เลยอืม
อืมยอด
ปรุงเลยผมตายว่ายังนะฮะอือหือ น้องหมู
นี่ยอดยังนี่
ครับดูสม
ผักติ้วครับผม
พระเจ้าน้ำไปบ้านแหพระเจ้าเก็บมาใส่ต้มปลาแล้วนะพระเจ้าใส่ปลาอืม
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่ครับ โอ้กรอบอีกทียอดยอดอ่อนมันปุ้ยโรดข้างหน้า
อืม
อืม
อันนี้ก็มีดิ
ทำด้วย
ไม่นั่งเดี๋ยว
ยัง
ของบ้านเขาเนาะผักกระโดนกินกับลาบงัวเนาะ
อืม
แต่ว่า ตัวง่ายเป็น ลาบงัวซอยจุอะไรเด้มันไม่น้อง
แม่
อันนี้ผม ว่า เสียเอ็มมันอยากกิน เนี่ยกินมันเนาะเสียเสียห้องให้ไงเจ๊
เดี๋ยว เดี๋ยวห้องให้
อืมโอ้ยขยันว่าเป็นมาในมาดเต็มเลยไหมที่ไหนเป็นเป็นเสีย โอ้ธรรมดาเลยว่ะ
ธรรมดาแค่สิ่งไหน
อืม แต่แต่แต่พอไหมพี่น้องปุ่มมาเลย
มา ตัวเพิ่งครับเนี่ยกินมา
เป็นไง
สุดยอด
สมให้แน่ฝีมือ
นวดเพื่อ
มันบ่
กัน
อืม ถ้าสิพาไปลอยเป็นถึงไม่น่ากินน้ำเด้
ไม่ได้หลังดิไม่ดิ
เนาะมันบ่ ให้คนข้างหลังได้ไหมมาว่ะ
ขาดเจิดมากนี่อยู่ไว้
โอ้ เขาตาครับ
โอ้ชาเป็นเลือด
อืมเขาตามันเยอะเลย
ฝากคนที่ตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่า กดกระดิ่ง
ครับผมเป็นกำลังใจให้
อืม
สายแดกผมเป็นสายเลือดครับ
อืมแต้มกินดีสายแดกว่าแมนสายเลียครับ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกด
ผู้ใดกดติดตามแล้วครับ
ติดตามเลยนะ อ่า
สามสี่เลยครับ
เฮ้ยสีผู้ใด
สี่เจ้าแล้ว
บ่โอ้ย อย่าลืมนะมีหลังไม้กันก็ได้ เนาะ บ่บอกไรกล้วยตลอด
โอ้ยำปลาแซลมอนทีเด็ดเลยครับ เผ็ดเผ็ด
ไม่แต่น่าจับเนาะ
ไป แม่น
บ่ได้ว่าย่องของหรอก
ห่อผักครับ
อืม เอา ปุ่มเข้าไป ปุ่มผักปุ่มขึ้นหยาเลยแล้วครับอืมก็ยังสั่งง้วง งองง้วงเข้าไปหาผักเลยก่อน อืม ผักกระดนจับ สมมาดนล่ะดนดนเลยกินนะเดี๋ยวเขาว่านะ
อืม นะครับจำไปนะมัน
มันหิวเขาขึ้นมันยัง
พักขนาด
มือก็ดังมาเสียขลับมึงหิวเขาติ
เฮ้ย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 
อือหือ
แม่บ่แม่ขาดบ่
อืม
ไปเติมเนี่ย
ห่วย เตรียมหัวตายไปแล้วแบบนี้วะ เมนูนี่มันก็ ออกห้อนที่เห็ดนะมันเหรอเผ็ดนะเนาะ
ครับผม
ออกห้อนเนาะ อืม
น้ำเนื้อพี่น้อง
สดน้ำห้อน
แค่
นี่แต่น่าจะแซ่บ พักอ่ะ เอามา วันใบตอง
โอ้
พักอยู่เนี่ย
หอหอเสีย
โอ้ ยนะ
หอ
พอเสียเลยเหรอ
อืม
เสียจีได้หายกันย้อนน้ำกูนี่ละมึงบัดนี้
ไปพี่น้อง
โอ้ย
กระเทียมลงไป
พักกับว่า
ม้วนไฟโลดไปนี่
ไม่จริงอะไรเล็กไว้แกงนี่กระเทียมฮะ
ไป
กลับไปจัดการอีแก่ถึงแล้วนะ น่าเป็นน้องแล้ว น้ำของนี่น้ำของนี่เขาไม่ข้างล่างมั้ง กลับไปกันนี่ดิมันไม่น้องเอ็นมึงเลย อืม บ้างหมองผมก็เอิญเงือกวะเนาะ
เนี่ย
บ้างหมองผมก็เอิญขึ้น ขึ้นวะ โอ้ โอ้เขากินเมื่อวะ สายเดี๋ยวมันสายเยอะเยอะจะเป็นผมเมื่อของอย่างนั้น
กะ
อ่ะ
ไม่มากมากครับ พ่อพี่น้องอีพีสามครับผม
อีพีสามนี่ก็ว่ามีอย่างหลายครับ อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กด subscribe เนี่ยก็กดเนี่ยก็บักกระดิ่งเถอะ
ครับ กดกระดิ่งครับ
อืมอย่าลืมกดบักกระดิ่งกันเด้อ
ครับผมกะคำไหน
คลิปใหม่ๆพวกเจ้าจะได้เบิ่งเด้ออืม
ครับผมกะเว่า
อืม
ออกไปกะขอโทษขอขออภัยครับว่าจากใดบ่สุภาพนะครับเนาะ
อ่า อ่าว่าอะไรบ่สุภาพเนี่ยแต่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอืม
ครับผม ครับผม อย่าลืมนะครับ
ถ้าท่านอืม
กดไลค์ กดแชร์
อืม
กดติดตาม
กดติดตามแล้วถามสี่เดี๋ยวเลย
แม่นครับ
อืม
กะ
ช่องสายแดกบ่แมนสายเลียพ่อแม่พี่น้องท่านผมขอจบเป็นนึงนะครับ
ขอกลับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย